มึงว่าไงกับคนที่ชอบพูดเล่นจนไม่รู้จักกาลเทศะ
คงแบบรำคาญอะพยายามจะ ignore คนคนนั้นไปอะ
แต่ก่อนเราก็เป็นแบบนี้นะ พอเราประนีประนอมเราก็ปล่อยไป บางคนแม่งไม่รู้ตัวเว้ยบางทีคนมาทักแบบว่า
ไม่หยุด
อุ๊ยอ้วนจังเฮ้ยแต่ก็ยังดูน่ารักดี นี่เราบอกว่า อุ๊ยหน้าเหี้ยมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าดูในรวมก็เหมือนคนดี
ตีกลับไปเลยเออ
ใช่ทำแม่งไปเลยให้มันรู้สึก ลองทำอย่างนี้ดูสักทีนึงดิ
มันก็จะไม่ทำกับเราต่อ
มันจะไม่ทำเลย มันไม่ make sense กับการที่เราต้องมานั่งทำร้ายกันหรือแบบมานั่งหักหน้ากันอะเพียงเพราะแบบสนุก
อืม
ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นรุ่นพี่ คนนี้โตกว่า หรือมันจะไปกระทบกับงานหรืออาชีพเขาไหมทำไมโตแล้วบางคนกลับไม่มีความคิดตรงนี้เลย
อืม คิดว่าเขารู้ตัวไหม
มันก็จะมี2 way เนาะ บางคนอาจจะไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราบอกแล้วอะก็ควรปรับ แต่บางคนรู้ตัวแต่อยากพูด ก็อยากฉีกหน้า มึงก็เตรียมตัวเลย กูก็จะฉีกเหมือนกัน
ก็ฉีกกลับ
กูจะฉีกหน้ามึงให้ไปถึงหีเลยค่ะ <laughs> ฉีกให้มันขาดไปเลยอะการศึกษาก็ดี หน้าที่การงานก็ดี แต่โคตรมีปากเป็นอาวุธเลยอะถ้าปล่อยอะอีพวกเนี้ยยิ่งเหลิง
อืมอืม จริง
ยิ่งรู้สึกว่าอ้าวแต่ก่อนก็พูดได้
อืม
แต่ก่อนก็ยังทำได้เลยทำไมตอนนี้ไม่ได้แล้วอะหน้าที่การงานเปลี่ยนหรอ หรือว่าโตขึ้นหรอ ไม่ใช่ เขาแค่เคารพสิทธิในความเป็นมนุษย์ของตัวเขา เขาแค่ให้เกียรติตัวเขา และเขาแค่รักตัวเขาเลยไม่ด้อยค่าตัวเขาเอง มึงเป็นใครอะมานั่งด้อยค่าคนอื่นเขา หรือว่าไปพูดจาแบบไม่ถูกกาลเทศะอะแล้วมาบอกว่าโอ๊ยพูดเล่น
ของแบบนี้มันก็อยู่ที่แบบวุฒิภาวะเหมือนกัน
มันอยู่ที่สันดาน ไม่ได้อยู่เรื่องนั้นเลย
อยู่ที่การเข้าสังคมไหม
มันอยู่ที่สันดาน บางทีสังคมรอบข้างดีแต่สันดานมึงเหี้ย ยังไงมึงก็เหี้ย ดังนั้นเหี้ยให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วมึงอยู่คนเดียว เพราะมันจะไม่มีคนคบกับคนเหี้ยหรอก